นครนายก นักท่องเที่ยวแห่เข้ากราบไหว้หลวงพ่อปากแดงแน่นวัด พร้อมส่องหาเลขเด็ดใกล้วันหวยออก นักท่องเที่ยวเข้ากราบไหว้หลวงพ่อปากแดงแน่นวัด เพื่อขอพร ขอโชคลาภ หน้าที่การงาน ธุรกิจต่างๆ พร้อมส่องเลขในอ่างน้ำมนต์ที่เจ้าหน้าที่นำขึ้นวางในพานให้ประชาชนส่องเลขเด็ดใกล้วันหวยออก ที่นครนายก ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่วัดพรามณี หรือวัดหลวงพ่อปากแดง อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ได้เห็นประชาชนเป็นจำนวนมาก แห่มากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อปากแดง วัดพรามณีเป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่ง ที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี เป็นวัดที่มีแต่ความร่มรื่น มีหลวงพ่อปากแดงศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูป ที่มีพุทธศาสนิกชนให้ความเคารพบูชา หลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรกัน โดยนำเอากล้วยน้ำว้า หมากพลู พวงมาลัย และน้ำแดง มาถวายหลวงพ่อปากแดง ที่ตั้งเด่นเป็นสง่าภายในอุโบสถของวัด พร้อมทั้งส่องเลขเด็ด อ่างน้ำมนต์หาโชคลาภ ตามความเชื่อของแต่ละคนที่ได้นำเลขในอ่างน้ำมนต์กลับไปเสี่ยงโชค แล้วถูกหวยร่ำรวย ก็จะกลับมาแก้บนและประชาชนส่องเลขในอ่างน้ำมนต์ที่เจ้าหน้าที่ตักมาวางไว้บนพานได้เลข สองศูนย์เก้า และ ห้าเจ็ด พระราชพรหมคุณ เจ้าคณะจังหวัดนครนายก เจ้าอาวาสได้กล่าวว่า ขอให้ญาติโยมทุกคนประสบแต่ความสำเร็จ ประสบแต่ความโชคดี คิดอะไรขอให้ได้สมความปรารถนา และอย่าไปหลงงมงายกับการเสี่ยงโชคให้มากนัก ควรหมั่นสร้างแต่ความดีกันเอาไว้ สักวันหนึ่งความดีก็จะสนองตัวเราเอง News24 สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน